ไม่เป็นไรอะ รันไม่เป็นไรมากหรอกรันแค่แพ้ท้องอะ
เรื่องสำคัญขนาดนี้ทำไมเพิ่งมาบอกกับตอนเนี้ย
ดิน ดิน รักดินนะ
บอกลูกของเราด้วยว่าผมรักเขามากแค่ไหน
ถ้าเธอยังมีใจรักฉัน อย่าโกหกกันได้ไหม เธอมีอะไรก็เล่าให้ฟังไม่ต้องแกล้งใจ ถ้าเธอยังมีใจรักฉัน อย่าคิดว่าฉันทนไม่ไหว รักกันแล้วต้องไว้ใจ อย่าคิดว่าฉันรักเธอไม่ได้